สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะชวนทุกคนมาแต่งหน้าสีโทนม่วงชมพูสดใสน่ารักกันค่ะ วันนี้นะคะฟอร์ใช้ cushion ของจองแซมมุนนะคะ Master Class สีวานิลา 02 นะคะ จากนั้นก็ตามด้วยแป้งของจองแซมมุนเหมือนกันนะคะ เป็น Skin Nuder นะคะสี Light นะคะ จะได้ผิวมาแบบนี้เลย มาแต่งตากันเลยนะคะ วันนี้ฟอร์ใช้ Naked Ultraviolet นะคะ ซึ่งจะเลือกใช้ทั้งหมด 3 สีนะคะ สีแรกคือสีส้มอ่อนนะคะ จะทาตรงหัวตานะคะ ไปจนถึงกลางตาค่ะ สีม่วงชมพูนะคะ ก็จะลงช่วงกลางๆตานะคะ
Catch me in the fridge, right where the ice be. Looks so good, yeah, looks so sweet.
และส่วนหางตานะคะ จะใช้สีม่วงเข้มค่ะ แค่นี้เลยนะคะ 3 สีค่ะ ส่วนตาล่างนะคะ ก็ทาด้วย Bobbi Brown Eyeshadow Stick นะคะ สี Golden Pink ค่ะ Eyeliner นะคะ ฟอร์ใช้ 2 อันนะคะ อันแรกเนี่ยแบบ Inner ฟอร์ใช้ Number 7 แบบดินสอสีดำนะคะ ส่วนข้างบนใช้เป็นแบบเขียนเป็นเส้นนะคะของ Brow It สีดำค่ะ จากนั้นก็ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าเลยนะคะ ฟอร์ใช้ของ Maybelline Hyper Girl สีดำค่ะ วันนี้เขียนคิ้วนะคะ ฟอร์ใช้ของ Wet n Wild สีน้ำตาลนะคะ
So he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be.
จากนั้นก็ปัดแต่งสีด้วย Cake 3D Eyebrow Mascara สีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มา shading highlight กันค่ะ วันนี้ฟอร์ใช้ของ Brow It นะคะ
Chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin' like a
แล้วก็ปัดแก้มกันค่ะของ Hourglass Ambient Lighting Palette นะคะ อันนี้ชอบมาก ๆ เลยนะคะ มี 3 สีเลยนะ ลิปวันนี้ใช้เนื้อ matte นะคะ Peripera Ink Velvet สี Sparkling Pink 09 นะคะ น่ารักมาก ๆ เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Ice cream, ice cream, ice cream, chillin'.